สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะว่าจะออกไปหาข้าวกินนอกบ้าน แถวแถวปทุมค่ะ มีคาเฟ่เป็นร้านกับข้าวแกงใต้นะคะ เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆไปดูกันค่ะว่าจะเป็นแบบไหน
ป้าวันนี้เราจะไปไหน
ไหนก็ได้
หนูจะพาป๊าป๊าไปกินข้าวแกงใต้
กินได้ที่ไหน
ที่ร้านร้านหนึ่งชื่อว่าปิ่นโตนามีตาล เป็นร้านข้าวแกงใต้ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่ามีอะไรน่ากินบ้าง
ถึงแล้วค่ะร้านปิ่นโตนามีตาล โหลานจอดรถกว้างขวางมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ จ้าบรรยากาศโดยรอบนะคะ ทุ่งนากว้างๆ แล้วก็มีทิวดงตาลอยู่ไกลๆนู่น เดี๋ยวเราจะพาไปดูกันจ้ะ อ่า อันนี้ก็จะเป็นจุด ทางเข้านะคะ ทีนี้มี จุดบริการแอลกอฮอล์ตรวจวัดอุณหภูมิก่อนเข้าร้านด้วยนะคะ
ป้าเอาต้มหมู ป้าเอาต้มหมู
มาถึงก็มาเลือกดูกับข้าวกันได้เลยจ้า
ข้าวผักต่างๆก็ได้
มีหลากหลายมากเลย
หรือจะราดข้าวก็ได้ หมูกะปิ ก็จะเอาราดข้าวไหมหรือยังไงแต่ว่าหนูจะเอาหมูชะมวง ที่แล้วก็หมูชะมวง หมูชะมวงจ้า เอาเราด้วยเอาของหนูไปด้วยไปแต่ตังค์ทีเดียว อะไรอีก พวกพี่ไงจ้ะไปกินกันมา น้ำผัดใบเหลียงของเราไม่ผัด นั่นแหละไปอยากน้ำที่ไงต้มจืดเอามาต้มน้ำแล้ว จ้า ไหนปลากระพง เอาไหมเอาไหมเอาเอาจ้ะ อะไรจืดๆไหม ปลาทอดปลาตุ้นปลาทอดตรงนี้ ปลาหยิบมา เอาปลาไหม เอาปลาเรียก เอาปลาไม่รู้ว่าจะเอาปลาทู กินน้ำเลยปะ เดี๋ยวเดี๋ยวเอาใหม่นะ ไปเอาน้ำไหมล่ะไปเอาน้ำมาไม่นี่น้ำนี่ไม่เอาโอเลี้ยงไม่เอา นี่เอาชาเย็นแก้วครับเอาน้ำเปล่าใช่ปะ เออ
ค่ะสำหรับที่นี่นะคะ มีผัก เป็นเครื่องเคียงฟรีนะคะ แล้วก็มีน้ำพริกกะปิ มีน้ำพริกน้ำปลาหาบริการให้ด้วยนะคะ ใครที่ชอบทานผักก็ได้เลย ได้มาแล้วกับข้าวของเรานะคะ มีแกงส้มปลากระพง มีต้มหมูใบชะมวง แล้วก็ผัดเผ็ด ซี่โครงหมู อันนี้เราสั่งมาสามอย่าง แล้วก็มีผักมีน้ำพริกกะปิ
มาป๊าป๊าชิมนี่อร่อยไหม เป็นไงบ้าง อร่อยไหม
ค่ะสำหรับรสชาติกับข้าวนะคะ รสชาติจัดจ้านแบบฉบับแกงใต้เลยค่ะ อันนี้ช่วงที่เรามาจะเป็นช่วงประมาณบ่ายๆโมงนะคะ ลูกค้าก็จะเริ่มเยอะ ทานข้าวอิ่ม ชมวิว ชมทุ่งนา ชมต้นตาล คือบรรยากาศดีมากค่ะสำหรับซุ้มตรงนี้นะคะ ก็สามารถสั่งกับข้าวแล้วก็เอามาทานตรงนี้ได้นะคะ จะใส่ปิ่นโตหรือจะสั่งใส่ถาดแบบที่เราสั่งก็ได้นะคะ ส่วนสำหรับซุ้มตรงนี้นะคะ ต้องมารับบัตรคิวตรงหน้าเคาน์เตอร์ก่อน เพราะว่าตรงนี้ค่ะ เขาจะมีเวลาจำกัดให้นั่งนะคะ ซุ้มละหนึ่งชั่วโมง เพื่อจะได้แบ่งปันให้กับลูกค้าท่านอื่นๆได้นั่งชมวิวด้วย แต่ตอนเรามาค่ะไม่ทัน เพราะว่าซุ้มเต็ม อันนี้ก็คือตอนที่มาเดินมาถ่ายนี่คืออิ่มแล้วก็จะมีซุ้มว่าง ก็จะมีคิวอยู่ด้านหน้าค่ะสำหรับตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นสะพานไม้ทอดยาวไปดูทิวดงตาลตรงนู้นเลยค่ะ ก็คือจะเป็นจุดถ่ายรูปสวยๆอีกจุดหนึ่ง ใครที่ทานข้าวอิ่มแล้วนะคะ อยากจะมาเดินย่อยถ่ายรูปสวยๆก็มาตรงนี้ได้เลย อันนี้ที่เห็นโล่งๆตรงนี้คือมันเป็นทุ่งนานะคะ แต่ว่าเขาเก็บเกี่ยวไปแล้ว เราก็จะมาเห็นในในอีกแบบหนึ่ง
The gray of my cigarette around your neck make a perfect circle. The red of your lips, the shape of your hips
ค่ะสำหรับใครนะคะ ผ่านมาแถวปทุมธานีนะคะ
are alone.
ก็แวะมาที่ร้านนี้ได้นะคะ ปิ่นโตนามีตาลจ้ะ ราคากับข้าวนะคะ แค่หลักสิบบาทเท่านั้น แต่วิวรับรองว่าหลักล้านแน่นอนค่ะ